ชื่ออะไรคะ
ชื่อรัตดาวันค่ะ
อยู่ไหนคะ
ค่ะ
อยู่ไหนคะ
เกาะจันทร์ค่ะร้านครัวคุณตุ๊กค่ะ
ค่ะ รู้จักวีออเซ่มานานแค่ไหนแล้ว
3 เดือนแล้วค่ะ
อ่า
แต่ก่อนมัน นอนไม่หลับแล้วก็ แขนชาพอแล้วทำงานแบบแม่ครัวเนาะทำนี่ทำนู่นทำนั่นพอกินอันนี้ไปประมาณ3 เดือน มันก็ดีขึ้นนอนหลับสบายตื่นมามันสดชื่นค่ะ
อ๋อค่ะแล้วใครเป็นคนแนะนำมาคะ
อ๋อ พี่คนนั้นนะคะที่สามเขาชื่อพี่ก้อยอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้มีอะไรอยากฝากบอกคนทางบ้านบ้างคะว่ากินวีออเซ่แล้ว
อ๋อ อ๋ออยากฝากทุกคนค่ะของดีบอกต่อค่ะ กินแล้วดีขึ้นอยากให้ทุกคนลองกินค่ะ มันได้หลายๆอย่างอะค่ะ ลองเขาไปดู ก็พูดไม่เป็นละ